ทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เราก็จะไปกินข้าวเช้ากันใช่ไหม
ทำไมไม่สบายกระเป๋า
ใคร
แบงนั่นแหละ
ก็แป๊บนึงสิอือพอใจยัง
เราจะไปกินข้าวกันนะคะทุกคน
ที่มันคืออะไรคือคิวอ่ะ
นี่หน้าไม่พร้อมเท่าไหร่
คืออะไรไม่คิวอ่ะ
เอาคีย์การ์ดไว้หน่อย
ทิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวเตะทำไมกูว่าแล้วทำไมรีบวิ่ง พวกนี้รีบวิ่งมาแซงเราอีกอย่าค่ะ
อันนี้คือคิวคิวยาวนิดหน่อย
อืม
ไม่เห็นแบงค์ทองยาวนิดหน่อยที่เหลือยาวมาก
นิดหน่อย ใครเอาแฟนหนูไปติด
ได้ยินอะไรไหมคะเอออันนี้ก็คือข้าวเช้าของเรานะคะ พี่ตูนไหนอะไรอร่อยที่สุด
ไม่มี
อันนี้คือตักมาแบบสุดๆเราก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ อืม ไม่รีบเราเล่น เลิกเพอเจอร์เดี๋ยวเราเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันทุกคนเราทำกล้องแตกค่ะ เสียใจมาก เข้าห้องน้ำอยู่แล้วมันรั่วอะตอนนี้เรากำลังไปสวนสัตว์กันนะคะ ไปดูเพนกวิน โคตรจะหนาวเราต้องเดินตามธงประเทศไทยอะคือพื้นแบบเสียงลื่นมาก
นี่ก็เป็นที่
อีสเกตแล้วใครจะนั่งรถลงไปข้างล่าง ไม่ได้ถึงเลย ใครจะนั่งรถคะคุณแม่
น่านั่ง
แม่
ไปเดิน
ไม่พี่ปล่อยน้องเขาไปขึ้นรถ ขึ้นรถเลยจ้ะพี่
ไม่ไป เอา
เดี๋ยวแถบเดี๋ยวรถบัสเต็มเดี๋ยวลงเลยค่ะลงเลยชิดซ้ายเลย
อ่า
พวกเราที่เดินเชิญ
เดี๋ยวนี้นะ
ของผมนี่ใส่อยู่ในกระเป๋าเลย
คิดว่าคงไม่ได้ใช้อะถ้าจะใช้ก็คง
ไม่ทันส่องกระจกเลยเมื่อกี้ไม่รู้สวยไหมอ๋ออาอ้วนหายไปแล้ว อืม
อันนี้ทำเอาเอาเอาลงช่องอะไรเนี่ย
แต่ทำเล่นๆค่ะ
อ๋อ
เอาไปดูเอง
เหมือนจะให้ลงไปดูข้างล่างก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันข้างล่าง
อุ้ยกระต่ายสีขาวเลยครีมครีมอ่ะ มันนั่งขดอยู่
อ๋อเออ
คนนี้เป็นล้านอ่ะ นี่นึกว่านัดคิวกันมา ไม่หนาว ไม่หนาว ไม่หนาว
ไหวไหมล่ะ
ไม่หนาว ไม่หนาว บอกไม่หนาว หนาวไหม
ใส่มากี่ชั้นนะ
ไม่หนาว
นี่ไง
ชิว
ให้หนูเหรอ
เออ
เวลาหาเพื่อนไม่เจอให้มองเท้า
เจอแน่นอน
คิดเยอะไหมตอนซื้ออะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะคือไม่ได้คิดเลย
สั่งทำ
อะ
สั่งมันจะมีแบบลายให้นะใช่
เฮ้ยจริงเหรอ ลายอะไรไหนดูดิ
มีให้มันมีให้เลือก
โอ้โหไม่ได้เด่นแค่ทรงผมนะเด่นยันเท้าหัวจดเท้าเลย เด่น อ๋อพอมันจะใส่ปุ๊บนี้อ้าวอ๋อไปอยู่ในท้ายรถ หาไม่เจอตอนนี้นะ
น่าชิม
คือทิ้งตัดทิ้งแล้วก็ไม่ซื้อ
เป็นช่างสีสัน เยี่ยมมาก
මේ අපිට තරු විසි අත කඩේ කොඩිය ගලවන් එන්න තිබ්බේ.
นี่คืออะไรวะ อุ้ยเห็นหมีเป็นตัวเลย
ความยาวหนึ่งจุดสาม เมตร น้ำหนักประมาณ ร้อย ร้อยห้าสิบ โล มีตัวผู้ตัวเมีย น้ำหนักถึง สองร้อย โลเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
เนี่ย เดี๋ยวพอ ร้อนเขาก็สตาร์ท น่ารักไหม ขนทำผมไฮไลท์ด้วยนะดูสิ ผมสีนี่ดาโจ อ่านกกระเรียน
นกกระเรียน
ใช่ไหมหงอนแดง
กวางเอโซ
กวางเอโซกวางของเมืองนี้เท่านั้นเมืองอื่นคนละกวาง อันนี้ไก่ต๊อกทำไมตัวเดียวตัวเดียว เพราะว่ามันยังหาคู่ไม่ได้ ถ้ามันมีคู่แล้วเนี่ย
มันเป็น Microsoft Word อะไม่ยอมเห็นมา
นกกระเรียนพวกนี้มันจะตัวเดียว ถ้าคู่มันตายนะมัน
ว่ามันกลัวคนแน่เลย มันทำอะไรของมันวะนะเออเออ เล่นเล่นโชว์ ดูมันยืน อือ อะไร เร็วบูอุ้ยนี่มันหลิวนี่หว่า หมาป่าเดียวดาย สวยมาก ไม่หมาธรรมดา
อะไรเนี่ย
ของ
อุ้ยนกฮูก หันหน้าหนีอ่ะ อันนี้คือ rabbit เลี้ยงที่บ้านเลย ไอตัวนู้นยังไม่เห็นมันเลย โอ้ยหิวหิว โอ้ยแสบตา โอ้ยจะตกอยู่แล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เป้งเป้ง
อะไร
อะไรอ่ะ อะไร
พยูน
อุ้ย จริงเหรอ
ไม่ใช่แมวน้ำ
มานาตีหรือพยูน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
Please do not touch of it ซิลซิลแมวน้ำ อู้ ตัวสาม
แสดงว่าอีตัวนั้นมึนอีตัวนั้นมึน
อ้าย อ้าวลืมลืมกดถ่าย จบเลยเมื่อกี้ที่โคตรสูงว่าไม่เห็น โอ๊ย เดินไปอีก นี่ปะ มา เอ๊เจอแล้ว ยืนอะไรคนเดียวอ่ะมีคนรู้จักไหมเนี่ยเห็นไหม อ๋อ นึกว่าเดินคนเดียว
อยู่ค่ะ
นู่นเขามาด้วยกัน
ไม่รู้เดินไปไหนกันหมด
เออ
ดูด้วย
สองสาม เดี๋ยวถ่ายมุมไวมุมกว้าง หนึ่งสองสาม ทางตรงนู้นอะ
เอาคว้างมันเอาคว้าง
เดี๋ยวไปหาตรงนู้นไปหาตรงนู้น มาแบมือ มาดิ
ไอ้แป้งยา
มันเลอะ อุ้ย เลอะจริง
โอ้ มันเลี้ยงอะไรไว้ไอหมูเด้งเราดูซอฟไป
ตูดฮิปโป
แต่ว่ามันไม่อยู่เฉยเลยนะ
แต่ของเรามันอยู่เฉยตลอดเลยนะ บ้านเราอะ
อืม
มันดีดอ่ะ
วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งลงวิ่งขึ้น
มันมันได้ค่าตัวหรือเปล่ามันรู้ไง
<laughs> ฮิปโปได้ค่าตัว
อะไร จักรจั่นนี่บ้านเราทอดกิน
ตัว จริงเหรอ
อ้าวรอเลย
กินแอปเปิลด้วย ซาลาแมนเดอร์ปะ
เฮ้ยเสียงตัวอะไรวะ
Spanish Leafman
แม่ตัวอะไรวะเห็นไหม
อุ้ยนี่
สีขาวอะ
เหมือนซาลาแมนเดอร์เลย
มีขามีหางนี่นี่แม่ดูมันว่าย กบหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
ลูกออสไง
เว้ย
ลูกออสตอนโตไป
ของจริงตรงเนี้ย พี่ตูนออกมา
ไม่ใช่พี่อยู่นี่ นี่มีนกกระจอก ตัวอะไรอ่ะ
นู่นข้างหน้า
อ๋อนึกว่าในตู้
น่าเห็นปะ <laughs> เดินเข้ามาก้มหน้าเหมือนกันเลย
มันกินข้าว
วันนี้เราก็จะไปกินข้าวเที่ยงนะคะกับวันที่สอง
ไม่เอา
ให้แป้งถ่ายให้
เนี่ยไปยืนนี่นี่เนี่ยกลางถนนเท่กว่าเยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เอ้ย
มา
เอาแล้วจะไปกินไหน
มันเนี่ยเห็นไหม
ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไร
หนูบอกแล้วใช่ไหม
เดินได้เดินขึ้นมาไหมครับ
ฮะ
ได้เดินขึ้นมาไหม
เดินมา
ไหวไหม ผมยังจะไม่ไหว
เหนื่อยแต่หยุดพัก
พักตลอดทาง
มองไม่เห็น
ไม่ มันเป็นแบบว่าเราใส่
ทุกคนคือ เราลืมถ่ายก่อนกินนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเหลือแต่สภาพหลังกินแล้ว ประมาณนี้ พี่ตูนบอกว่าอันนี้อร่อย อะไรอร่อยสุด ไม่รู้เรื่อง
กุ้งค่ะ
อืม มาก็กินเป็นเรื่องเพราะว่าตัวเองกินไม่หมด
แกะกุ้งให้หลาน
แล้วปากบวมทุกคนดู
เบอร์เจอเลยนะเห็นไหม ถ้าพี่กินต่อนะขึ้นหน้า
อืม
พี่แกะ
เนียนเลย ไหนๆก็แตกแล้วใช้ให้คุ้ม อันนี้ก็มากินข้าวอีกมื้อนะคะ กำลังทำอยู่ในร้านได้
เห็นปะ
เราก็จะมาใส่ของกินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวรอไปดูตอนที่ทำของกินเสร็จแล้ว